คิดเรื่องอยู่วันนี้นะครับเราพามาดูโครงการ Villaggio สุขสวัสดิ์ประชาอุทิศจาก Land and House กันครับ ซึ่งที่นี่นะครับเขาจะมีให้เลือกทั้งบ้านเดี่ยวแล้วก็บ้านทาวน์โฮมไฮไลท์ของที่นี่คือพื้นที่ส่วนกลางได้บรรยากาศแบบสแกนดิเนเวีย ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจากเมือง bergen ประเทศ norway ครับรวมถึงมีการใส่ความร่มรื่นตามจุดต่างๆ ทั้งบริเวณถนนเมน และก็มีสวนหย่อมขนาดใหญ่กว่า สอง ไร่ครึ่งที่ตั้งอยู่ใจกลางโครงการให้ใช้งานด้วยครับ
ที่ตั้งของโครงการนี้นะครับเขาจะอยู่ในซอยประชาสามัคคีนะครับที่เข้ามาจากถนนประชาอุทิศเนี่ยประมาณ หนึ่งจุดสี่ กิโลเมตรนะครับ
ครับ
เป็นทำเลที่สามารถเดินทางเชื่อมโยงไปยังถนนสุขสวัสดิ์ได้ง่ายครับแล้วก็อยู่ไม่ไกลกับวงแหวนรอบนอกกาญจนาภิเษกด้วย
อืม ครับ
รวมถึงมีตัวเลือกของทางด่วนเฉลิมมหานครให้วิ่งเข้าเมืองได้ง่ายด้วยครับ ขนาดที่ดินของโครงการนี้จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบสาม ไร่นะครับ มียูนิตพักอาศัยทั้งหมด สี่ร้อยแปดสิบสอง ยูนิต แบ่งออกเป็นบ้านทาวน์โฮม สองร้อยเก้าสิบสอง ยูนิต มีให้เลือก สอง แบบด้วยกัน และก็บ้านเดี่ยว หนึ่งร้อยเก้าสิบ ยูนิต มีให้เลือก สอง แบบเหมือนกันครับ
สำหรับบ้านตัวอย่างหลังแรกที่พวกเราสองคนจะพามาดูนะครับเป็นตัวบ้านเดี่ยว type เริ่มต้นของโครงการนี้ที่มีชื่อว่าโคซี่ครับ
ครับ
บ้านหลังนี้นะฮะจะถูกสร้างอยู่บนที่ดินเริ่มต้นตั้งแต่ ห้าสิบจุดสาม ตารางวาขึ้นไป พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ตารางเมตรนะครับ
ครับ
ฟังก์ชันของเขาคือ สาม ห้องนอนสาม
อืม
ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถนะฮะปัจจุบันราคาเริ่มต้น ห้าจุดห้าเก้า ล้านบาทนะครับซึ่งมาพูดถึงหน้าตาตัวบ้านนิดนึงนะฮะบ้านของที่เนี่ยเขาจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากบ้านทางฝั่งยุโรปนิดนึงนะฮะเลือกใช้องค์ประกอบบางอย่างมาอย่างเช่นหลังคารูปทรงจั่ว
ครับ อืม
แล้วก็เป็นจั่วซ้อนด้วยนะครับแล้วก็จะมีการตีตารางหน้าต่างลูกฟักนะครับแล้วก็หน้าตาบ้านน่ะจะมีการใส่เส้นสายต่างๆเพิ่ม
ครับ
detail รายละเอียดเพิ่มขึ้นมา
อืม
รวมไปถึงมีการกรุกระเบื้องลายหินบางส่วนที่บริเวณ facade ด้านหน้าบ้านด้วย
ครับ
นอกจากนี้โทนสีของในตัวบ้านเนี่ยจะมีให้เลือกอยู่ประมาณสามสีด้วยกันก็คือโทนสีครีมออกสีเขียวแล้วก็สีฟ้านั่นเองคลาคละตำแหน่งกันไปนะครับ
ครับผม
ส่วนระบบการก่อสร้างบ้านของที่นี่นะครับจะเป็นโครงสร้างผนังคอนกรีตเสริมเหล็กทั้งหมดครับ
ครับด้านหลังของเรานี่คือบ้านตัวอย่างที่มาพร้อมกับประตูรั้วหน้าบ้านให้เห็นของจริงกันแบบนี้เลยนะครับ
ใช่แล้ว
ลักษณะของประตูรั้วที่เป็นที่จอดรถเนี่ยก็จะเป็นรั้วเหล็กรางเลื่อนทาสีเทาแบบนี้นะครับเลื่อนเก็บไปฝั่งหนึ่งของตัวบ้านนะครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นถังขยะ
อ่า สีเทาแบบนี้ อืม อ่า
ที่ตำแหน่งของถังขยะพร้อมฝาปิดเนี่ยจะอยู่ในบ้านเราแต่เวลาเจ้าหน้าที่มาเก็บขยะเขาจะมีประตูเล็กๆเปิดรับจากหน้าบ้านได้เลยนะครับ
ใช่ ครับ
พื้นที่จอดรถนะครับเขาจะมีสองโครงสร้างนะครับส่วนที่เป็น
อืม
slope ด้านหน้าตรงนี้จะ on ground แต่ว่าพอขยับเข้ามาด้านในที่เป็นในร่มทั้งหมดเนี่ยจะเป็นโครงสร้างเดียวกันกับตัวบ้านเลย
อ่า ใช่แล้ว
นะครับการจอดรถของบ้านหลังนี้จะจอดสองคันเนาะแล้วเป็นการจอดในร่มทั้งคันด้วยเพราะว่าโครงการเขาจะทำหลังคายืดออกมาไว้ให้เรียบร้อยแล้วเราไม่ต้องไปเสียเวลาไปเสียเงินต่อเติมหลังคาเพิ่มแล้ว
อืม ถูกต้อง
นะครับโดยบ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านเดี่ยวเราก็จะได้พื้นที่สวนรอบๆบ้านอยู่แล้วนะครับ
ใช่
Land and House เขาก็จะมีการปูสนามหญ้าแล้วก็ปลูกต้นไม้แนวรั้วบางส่วนเอาไว้ให้แล้วเป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะครับโดยเราจะมีสวนหลักๆเนี่ยที่เป็นสวนขนาดใหญ่หน่อยอยู่ทางฝั่งหน้าบ้านตรงนี้นะครับ
อืม ครับ ตรงนี้
พื้นที่สวนตรงนี้พอเป็นสวนที่แบบมีพื้นที่เยอะหน่อยเนี่ยเขาก็เลยมีการลงไม้ยืนต้นเอาไว้ให้ด้วย
อืม อา
ซึ่งในแต่ละแปลงที่ดินจะเป็นต้นไม้ชนิดอะไรเนี่ยก็จะคละๆกันไปนะครับแต่ว่าเขาก็จะมีการใส่พวก
ครับ
คิว อาร์ code เนาะให้เราสแกนได้ว่าอันนี้คือต้นไม้อะไรดูแลยังไงเอาไว้ให้ด้วยนะครับ
อา ครับ
พื้นที่สวนตรงนี้บ้านตัวอย่างจัดมาให้ดูว่าเราอาจจะทำมุมนึงอ่ะเป็นพื้นที่นั่งเล่นนะเป็นชิงช้าฝั่งหน้าบ้านตรงนี้ก็ได้
อืม อาใช่ ถูกต้อง
นะครับแล้วก็อาจจะปลูกต้นไม้ตกแต่งอะไรเพิ่มเติมได้อีกเพราะว่าเหมือนเป็นสวนหน้าบ้านเป็นหน้าเป็นตาให้กับเจ้าของบ้านได้นะฮะทางเข้าบ้านจะอยู่ทางด้านนี้นะครับตรงนี้มีเฉลียงยื่นมาประมาณสักเมตรหนึ่งเป็นพื้นที่เอาไว้ใส่รองเท้าถอดรองเท้าที่อยู่ภายใต้ชายคาตรงนี้ที่พอจะบังแดดบังฝนได้นะครับประตูทางเข้าบ้านจะเป็นประตูกระจกบานเลื่อนนะฮะ
ครับ อาอยู่ฝั่งนี้ อืม ครับ อา
ด้านในเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเข้าไปดูกันครับ
ไปครับผม ทุกคนครับ บ้านหลังนี้เขามีการใส่ระบบรักษาความปลอดภัยมาให้ด้วยนะครับ ก็คือระบบ Magnetic Sensor หรือว่าสัญญาณการตรวจจับการเปิดปิดประตูแล้วก็หน้าต่างที่ชั้นหนึ่งนี้นะฮะ
อืม ครับ ครับ
นอกจากนี้มีอีกอันนึงก็คือ ไอ พี Camera ตัวบ้านเดี่ยวเนี่ยมีมาให้
อืม
สอง จุดด้วยกันนะครับ ซึ่งทั้ง ไอ พี Camera แล้วก็ Magnetic Sensor เนี่ยเราสามารถสั่งการเปิดปิดผ่านทางแอปพลิเคชันทางมือถือของเราได้
ครับ
ตัวแอปเนี่ยจะมีชื่อว่าแอป Home Touch นั่นเองนะครับ
อืม
ทีนี้เรามาดูพวกสเปคของพื้นฐานในตัวบ้านกันบ้างนะครับ เริ่มจากพื้นก่อนเก้ง
ครับ
หลังเนี้ยเขาเป็นบ้านตัวอย่าง เขามีการเปลี่ยนพื้นนะฮะ
อืม
เป็นกระเบื้องลายไม้ให้มันดูเข้ากับความอบอุ่นของบ้านหลังนี้มากยิ่งขึ้น แต่ว่าในบ้านมาตรฐานเนี่ยเขาจะเป็นกระเบื้องเซรามิกสีขาว ไซส์ หกสิบคูณหกสิบ เซน แล้วก็ความสูงที่ชั้นหนึ่งเนี่ย floor to ceiling อยู่ที่ สองจุดเจ็ด เมตรนั่นเองนะครับ
ครับ
โดยเราเข้ามาในส่วนแรกเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ living area
อืมนั่งเล่นดูทีวีรับแขกไป
อ่า ถูกต้อง แล้วก็จะเป็นพื้นที่ที่มีระยะค่อนข้างเยอะนะ วางโซฟาประมาณ
อืม
สาม ที่นั่งได้ ใส่เก้าอี้รับแขกสักตัวหนึ่งได้
อืม ครับ
ระยะดูทีวีประมาณ สาม เมตรเนี่ย
อืม
ฝั่งเนี้ยก็บิวเอ็นเป็นผนังที่เอาไว้เก็บของแขวนทีวีที่ผนังก็ได้ ถ้าอยากได้พื้นที่เก็บของเยอะๆหน่อยก็บิวฝั่งเนี้ยเต็มพื้นที่ไปเลย
ใช่ฮะ
อ่า แล้วก็พื้นที่นั่งเล่นตรงเนี้ยเขาจะอยู่ใกล้กับช่องแสงสองฝั่งก็คือ
ครับ
ด้านหน้าบ้านกับด้านข้างบ้านตรงนี้ หน้าบ้านเนี่ยถ้าอยากได้ความเป็นส่วนตัวหน่อยกลางวันก็ปิดม่านโปร่งอ่าแบบนี้ก็ได้
ปิดเป็นม่านโปร่งอืม
แต่ว่าด้านข้างนะเปิดไว้ได้เลยนะ เพราะว่าจะอยู่ติดกับพื้นที่สวนด้านข้างบ้านของตัวบ้านนั่นเองครับ
ครับ อ่าเราก็ปลูกพวกต้นไม้แนวรั้วสูงๆนะจะได้บังสายตาจากเพื่อนบ้านข้างๆได้ด้วย
อืม
นะฮะแล้วก็ที่ชั้นหนึ่งตรงนี้จะมีห้องนอนอยู่ด้วยคุณผู้ชมอยู่ด้านข้างอยู่ตรงนี้นะครับห้องนอนนี่เขาก็คือจะกั้นมาเป็นห้องที่มีประตูบานทึบปิดเรียบร้อยเลยนะด้วยความเป็นส่วนตัวแล้วก็ตำแหน่งอยู่ใกล้ๆกับห้องน้ำที่ชั้นหนึ่งตรงนี้ด้วยนะครับซึ่งภายในห้องน้ำก็จะมีส่วนอาบน้ำมีหน้าต่างเปิดระบายอากาศได้
ครับ อ่า ใช่ ครับ อืม
ถ้าสมมติจัดห้องนี้เป็นห้องนอนอยากจะอาบน้ำแต่งตัวเดินออกมาจากห้องเลี้ยวขวาก็ถึงห้องน้ำแล้วนะฮะเดี๋ยวเข้ามาดูภายในห้องนี้กัน
ใช่ เตียงหายไปไหนครับ
เอาบ้านตัวอย่างเขามีไอเดียใหม่อันนี้เป็นตัวอย่างของครอบครัวที่ไม่ได้จำเป็นต้องใช้ห้องนอนที่ชั้นล่าง
อ๋อ ถูกต้อง
เราก็ปรับเปลี่ยนห้องนี้เป็นห้องอเนกประสงค์เอาไว้ทำงานอดิเรก
เย็บปักถักร้อย
เออของคุณแม่บ้านนะฮะหรือว่าถ้าเราแบบเป็น
ครับ
เรียกว่าคนที่ทำงานที่บ้านบ่อยขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็จัดห้องนี้เป็นห้องทำงานจริงจังของเราได้เลยเราได้ความเป็นส่วนตัวเป็นสัดเป็นส่วนด้วย
อืม ครับ
แต่ว่าถ้าวางเป็นห้องนอนจริงๆ
อืม
ขนาดของห้องก็ใหญ่พอให้วางประมาณ queen size ได้กำลังดีเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็ตำแหน่งห้องนี้อยู่ตรงมุมของบ้านฝั่งด้านหน้าเนาะ
อืม
เราก็จะได้ช่องแสงสองฝั่งเลยทั้งฝั่งด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างทำให้เปิดระบายอากาศได้ดีแล้วก็บรรยากาศในห้องดูโปร่งด้วยครับ
ใช่แล้ว อืม ทีนี้เราย้อนกลับไปที่ดูที่ส่วนโถงกลางบ้านกันบ้างนะครับ
อ่ะครับ
ซึ่งโถงกลางบ้านฝั่งด้านหลังเนี่ยก็คือฟังก์ชันโต๊ะรับประทานอาหารอ่า
โต๊ะกินข้าวอืม
อันนี้เขาวางให้ดูว่าเป็นโต๊ะแบบสี่ที่นั่งแบบหลวมๆสบายๆแต่ว่าเก้งก็จะเห็นว่าพื้นที่เนี่ยมันยังมีขยายได้อีกนะ
ใช่ อืม
สำหรับใครที่ชอบชวนเพื่อนมากินข้าวที่บ้านเนี่ยผมว่าพื้นที่ตรงเนี้ยเขาปรับเป็นโต๊ะหกที่นั่งได้นะฮะแล้วก็วางโต๊ะแนวยาวแบบนี้แหละนะครับบรรยากาศตรงเนี้ยจะค่อนข้างโปร่งเหมือนกัน
ครับ ใช่ผมว่าได้ อืม
เพราะว่าจะได้ช่องแสงคล้ายๆกับ living area ก็คือฝั่งด้านหลังกับฝั่งด้านข้าง
อืม อ่า ครับ
ด้านข้างเนี่ยเราออกไปเชื่อมโยงกับพื้นที่สวนด้านข้างบ้านของเราได้ใช่
อ๋อนี่เป็นประตูบานเลื่อน
มีบันไดสเต็ปลงไปนิดนึงนะครับ
ครับ
ส่วนฝั่งด้านหลังเนี่ยเขาจะเป็นหน้าต่างบานเลื่อนช่องแสง ซึ่งตรงข้างๆล่างหน้าต่างเนี่ยเขาก็จะมีลูกเล่นด้วยก็คือ
อืม
air intake ที่เราสามารถเอามือไปเปิดปิดแมนนวลช่องลมอ่ะให้มันเปิดได้
อ๋อ ครับ
แล้วช่องลมตรงนี้เวลาที่เราไม่อยู่บ้านนานๆเนี่ยทำให้อากาศถ่ายเทเข้ามาสู่ตัวบ้านด้วย
อืม อืม
แล้วก็ไม่ต้องกลัวแมลงเข้ามานะ เพราะว่าเขามีตะข่ายกันแมลงมาให้
ครับ
แล้วใครอยากจะเก็บของคุ้มๆหน่อย บ้านตัวอย่างเขาก็ built-in ให้ดูเป็นไอเดียว่าเราสามารถเพิ่มพื้นที่เก็บของจากฝั่งด้านหลังบ้านตรงนี้ก็ได้
ครับผมและใกล้ๆกับส่วนกินข้าวตรงนี้ก็คือห้องครัวครับจะอยู่ฝั่งด้านหลังบ้านนะครับครัวก็เป็นครัวปิดเลยเขากั้นผนังไว้ให้เรียบร้อยประตูก็เป็นประตูกระจกบานเลื่อนแบบนี้นะครับแล้วก็ผนังครัวฝั่งนี้นะเป็นกระจกด้วยพี่ปั้นอันนี้ผมว่าทำให้บรรยากาศภายในครัวดูไม่ได้ทึบตันจนเกินไปเราสามารถที่จะมีมุมมองเชื่อมโยงมายังพื้นที่อื่นๆภายในบ้านได้
ครับ อ่า อืม อืม อ่า กระจกเข้ามุม อืม ครับ
ลูกๆนั่งทำการบ้านอยู่ตรงนี้คุณแม่อยากให้มาช่วยหยิบจานหน่อยอ่ะก็ยังมองเห็นยังเรียกกันได้นะครับแล้วก็ภายในครัวเนี่ยเดี๋ยวเข้ามาดูกัน
คุณแม่ทำอาหารอยู่ ใช่ อ่ะ
ในครัวเนี่ยนะครับเขาจะมีการลด step ลงมาหนึ่ง step นะเวลาเราเช็ดทำความสะอาดในครัวจะได้ไม่ไหลเปื้อเปื้อนไปยังโซนอื่นๆภายในบ้านนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็โครงการมีการก่อครัวมาให้เป็นมาตรฐานด้วย
เป็นเคาน์เตอร์ครัวปูน
อ่าเป็นเคาน์เตอร์ครัวปูนแต่ว่าไม่ได้มีหน้าบานนะต้องบอกว่าพวกหน้าบานต่างๆเนี่ยเราไปทำเพิ่มเติมเองได้แล้วก็วัสดุกระเบื้องก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งสำหรับบ้านมาตรฐานนะครับตรงเคาน์เตอร์ส่วนนี้เขาจะมีการเว้าพื้นที่เอาไว้ให้เราวางเตาในระยะที่ใช้งานได้สะดวกด้วยนะครับอีกฝั่งหนึ่งตรงนี้จะเป็นซิงค์ล้างจานนะครับที่อยู่ใกล้กับช่องแสง
อืม ครับ อืม ครับ อ่า อืม
อันนี้ก็เป็นหน้าต่างบานเกล็ดนะเราเปิดระบายอากาศได้ง่าย
อ่า ก็ตอนที่เราล้างจานเนี่ยมันจะช่วยทำให้มีอากาศถ่ายเท
อืม
แล้วก็แสงธรรมชาติช่วยฆ่าเชื้อได้ด้วย
ใช่นะฮะแล้วก็ฝั่งนี้จะมีประตูครับที่เปิดไปทางลานซักล้างฝั่งด้านหลังบ้านที่โครงการก็ทำเป็นพื้นคอนกรีตแบบ on ground เอาไว้ให้เป็นมาตรฐานเลยครับ
บันไดของบ้านหลังนี้นะฮะเขาจะทำออกมาเป็นโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ โครงสร้างชนิดเนี่ยได้ความแข็งแรงนะฮะ แล้วก็เวลาที่เดินขึ้นเดินลงเนี่ยได้ความเงียบเชียบด้วย แล้วก็จะมีการปิดผิวด้วยวัสดุก็คือพื้น เอส พี ซี คุณสมบัติของพื้นชนิดนี้นะครับ คือสามารถกันน้ำกันปลวกได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ระหว่างที่เดินขึ้นเดินลงก็มีการใส่ตัวมือจับกันตกมาให้นะครับ แล้วก็ตัวชานพักบันไดทั้งสองจุดเนี่ยก็ไม่มีการซอยเป็นขั้นสามเหลี่ยมด้วย เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสทั้งสองผืนเลยนะฮะ ซึ่งถ้าเราเดินขึ้นมาอีกนิดนึงเนี่ยก็จะถึงใกล้ๆกับบริเวณโถงบันไดชั้นสองแล้ว ตรงนี้จะมีช่องแสงมาให้หนึ่งจุดนะครับ รวมถึงพื้นที่ตรงนี้จะมีการเว้าเข้าไปด้วยนะครับ บ้านตัวอย่างอะทำให้ดูเป็นไอเดียว่ากับพื้นที่เว้าๆแบบเนี้ยเราสามารถไปเติมตู้เก็บของจุดแขวนของก็เพิ่มพื้นที่เก็บของในตัวบ้านให้เราได้นะครับ แล้วพอเราขึ้นมาที่ชั้นสองตรงโถงบันไดตรงนี้นะฮะ วัสดุพื้นที่ชั้นสองจะเปลี่ยนไปทั้งหมดเลยเก้งเป็นพื้นไม้ลามิเนต
ครับ
รวมถึงความสูงด้วยจะอยู่ที่
อืม
สองจุดห้าห้า เมตรครับ
ครับผมเราจะสังเกตได้ว่าฝ้าเพดานที่ชั้นสองด้านบนเนี่ยจะมีช่องอากาศอยู่สองช่องนะครับ
อ่า ครับ
อันนี้เนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งของระบบที่ชื่อว่า Air Plus Square นะครับระบบนี้เนี่ยจะเกี่ยวกับเรื่องของคุณภาพอากาศภายในบ้านนะครับ
อืม ครับ
ช่องทั้งสองช่องนี้จะเป็นตัวเติมอากาศจากภายนอกเข้ามา แต่ว่าอากาศที่เติมเข้ามาเนี่ยเขาจะผ่านเครื่องกรองด้วย
อืม
คือจะกรองพวกฝุ่นควัน
อ่า
พี เอ็ม สองจุดห้า ต่างๆนะครับทำให้อากาศที่เข้ามาภายในบ้านเป็นอากาศที่สะอาดแล้ว
ใช่
นะครับ แล้วพออากาศเข้ามาก็ต้องมีจุดที่ดูดอากาศออกไปด้วย จุดที่ดูดอากาศออกไปอาจจะอยู่ที่ฝ้าเพดานของห้องนอนทุกห้องภายในบ้านเลยทำให้มีการหมุนเวียนของอากาศอยู่ตลอดเวลา
ครับ
คุณภาพอากาศภายในบ้านก็จะดีขึ้นนั่นเองนะฮะส่วนการใช้งานที่ชั้นสองเนี่ยนะครับเขาจัดออกมาเป็นสองห้องนอนพี่ปันแล้วเป็นสองห้องนอนไซส์ใหญ่ทั้งคู่
อืม ครับ
มีห้องน้ำในตัวทั้งคู่เลยนะครับ
อืม
เดี๋ยวเราพามาดูห้องนอนของลูกกันก่อนนะครับ
มีห้องลูกใช่ไหมครับ
ใช่ คือต้องบอกว่าการจัด layout ห้องนอนให้เป็นสองห้องแบบนี้จะเหมาะกับครอบครัวที่มองว่าเราอยากให้ลูกอ่ะมีห้องนอนที่ขนาดใหญ่ไปเลย
อ่า
ให้เขาสามารถอยู่ตั้งแต่เขาเด็กๆโตเป็นวัยรุ่น
ครับผม อืม
เป็นผู้ใหญ่ทำงานก็ยังอยู่ห้องนี้ได้ เพราะว่าพื้นที่ใหญ่
ครับ
มีส่วนที่รองรับการเก็บของหรือจัดเป็นโต๊ะนั่งทำงานอะไรต่างๆได้นะครับ อย่างเตียงเนี่ยถ้าวางเป็นเตียงห้าฟุตนะ
อืม
ห้องนี้อยู่คนเดียวก็วางชิดผนังไปเลยฝั่งหนึ่งทำให้เหลือพื้นที่ด้านข้างเยอะ ตรงนี้ก็บิ้วเป็นตู้เสื้อผ้าประมาณ
อืม
สี่ถึงห้า หน้าบานได้
ใช่
ปลายเตียงก็อาจจะอนาคตอาจจะเปลี่ยนเป็นโต๊ะวางทีวีนอนดูปลายเตียงได้นะครับ
อา ครับ
แล้วก็ข้างๆนี่ก็ยังวางโต๊ะนั่งทำงานทำการบ้านของเขาได้ และที่สำคัญคือเป็นห้องนอนที่มีห้องน้ำอยู่ในตัว
อืม ห้องน้ำในตัวด้วย
เป็นห้องน้ำที่แยกส่วนแห้งส่วนเปียกไว้ให้เรียบร้อย รวมถึงมีหน้าต่างเปิดระบายอากาศได้ครับ
และสุดท้ายนะครับก็คือห้องนอน Master Bedroom ฝั่งด้านหน้าบ้านนั่นเองนะฮะซึ่งห้องเนี่ยจะเป็นห้องหน้ากว้างเลยกว้างเท่ากับตัวบ้านเลยนะฮะจะเห็นว่าห้องเนี่ยนอกจากใหญ่แล้วได้ช่องแสงค่อนข้างเยอะด้วย
ครับผม อืม ครับ
ทั้งฝั่งด้านหน้า
ใช่
ด้านข้างก็มีมาให้หมดเลยนะครับแน่นอนว่าในห้องเนี่ยวางเตียง
อืม
king size ได้สบายๆอยู่แล้วเก้ง
ครับ
แล้วก็จะมีพื้นที่ด้านข้างเนี่ยเหลือสบายๆเลย
อืม
อย่างปลายเตียงเนี่ยอันนี้เขา built-in ตัว sideboard ไปแล้วนะ
ครับ
ยังเหลือทางเดินปลายเตียงอ่ะกว้างๆเลย ไม่ต้องแบบเอี้ยวตัวหลบเลยนะฮะตรงนี้ก็จะทำเป็นชั้นวางทีวีก็ได้
ใช่
เป็นมุมโต๊ะทำงานเล็กๆของคุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะครับ ส่วนกลางห้องที่เก้งยืนอยู่เนี่ย อันนี้เขาเอาเก้าอี้แบบเหมือนนั่งอ่านหนังสือไหม
อืม ใช่ ผมว่าแบบนั่งพักผ่อนภายในห้องนอนเอาหนังสือมาอ่านก่อนนอน
เออ
อะไรเงี้ย ตรงนี้ได้เลย
ใช่ ก็จะมีพื้นที่อยู่นะฮะแล้วก็จากห้องตัวอย่างเห็นว่าฝั่งเนี้ยเขา
อืม
built-in เป็นตู้เสื้อผ้าให้ดูเป็นไอเดีย แต่ความเป็นจริงถ้ารู้สึกว่าไม่พอเนี่ย
อืม
ข้างๆทีวีเนี่ยก็จะเหลืออีกพื้นที่หนึ่งให้ built-in ตู้เสื้อผ้าอีกจุดก็ได้นะครับแล้วห้องนี้ก็ยังคงมีห้องน้ำในตัวด้วย
อืม ครับ
ซึ่งห้องน้ำเนี่ยขนาดก็ใกล้เคียงกับห้องอื่นๆแหละ แต่ว่าจะมีจุดที่ up spec นิดนึง อย่างเช่นตัวโถสุขภัณฑ์
ครับ
ตัวฝาครอบของเขาเนี่ยจะเป็นฝาระบบอัตโนมัตินะครับแล้วก็ด้านในพื้นที่อาบน้ำก็จะมีพื้นที่นั่งอาบให้ด้วยครับ
อืม ส่วนบ้านเดี่ยวอีก type หนึ่งที่ขนาดใหญ่ขึ้นมีชื่อว่า Comfy นะครับ อยู่บนที่ดินเริ่มต้น หกสิบห้าจุดห้า ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ตารางเมตร จัดออกมาเป็น สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องอเนกประสงค์ แล้วก็ สอง ที่จอดรถนะครับ โดยที่ชั้น หนึ่ง ภาพรวมของบ้าน type นี้เนี่ยจะมีฟังก์ชันเหมือนกับ type เริ่มต้นทุกอย่างเลยครับ โดยยังคงมีห้องนอนที่ชั้นล่างอยู่นะครับ แต่ว่าความต่างจริงๆจะอยู่ที่ชั้นสองนะครับ เพราะว่าจะได้ห้องอเนกประสงค์เพิ่มขึ้นมาด้วยเป็นห้องที่สามารถใช้เป็นห้องนอนก็ได้ หรือเป็นห้องทำงานห้องออกกำลังกายอื่นๆก็ยังได้ครับ แล้วก็ยังมีห้องนอนอีก สอง ห้องครับ ห้องนอนลูกเนี่ยจะอยู่ฝั่งด้านหลังบ้านนะครับ สามารถวางเตียง queen size ได้ แล้วก็มีห้องน้ำในตัว และอีกห้องนึงคือห้อง master bedroom ที่อยู่ฝั่งหน้าบ้าน จะได้ห้องหน้ากว้างเท่ากับตัวบ้านมาเลยครับ
แต่สำหรับใครนะครับที่มีงบประมาณเริ่มต้นอยู่ที่ สอง ล้านกลางๆนะครับผมพามาดูบ้านทาวน์โฮม type เริ่มต้นของโครงการนี้กัน ที่มีชื่อว่าดัชเชตที่อยู่ด้านหลังผมนั่นเองครับ บ้านหลังนี้ที่ดินเริ่มต้นของเขาคือ สิบแปดจุดเจ็ด ตารางวานะครับพื้นที่ใช้สอย แปดสิบเก้า ตารางเมตร ฟังก์ชันของเขาคือ สอง ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ที่จอดรถนะครับเป็นทาวน์โฮมหน้ากว้างอยู่ที่ ห้า เมตรนะครับซึ่งดูจากฟังก์ชันเนี่ยก็อาจจะเหมาะสำหรับครอบครัวไซส์เริ่มต้นหรือว่าไซส์เล็กนิดหนึ่งนะฮะซึ่งด้านในตัวบ้านที่ชั้นหนึ่งนะครับจะเป็นพื้นที่โล่งที่เหมาะกับการจัดบ้านแบบ Open Plan ให้ทุกๆฟังก์ชันเนี่ยสามารถเชื่อมโยงกันได้ แล้วก็เป็นเทคนิคที่ทำให้บ้านดูกว้างขึ้นด้วยนะครับแต่ว่าบ้านหลังนี้นะครับจะได้เป็นพื้นที่ครัว pantry ในตัวบ้าน ก็อาจจะเหมาะสำหรับคนที่ไม่ได้ทำอาหารกินแรงๆในตัวบ้านนะครับส่วนขึ้นไปที่ชั้น สอง จะมีอยู่ สอง ห้องนอนนะฮะเป็นคอนเซปต์ว่าได้ห้องนอนลูกต้องขนาดใหญ่เหมือนกัน และด้านในห้องนอนลูกมีห้องน้ำในตัวด้วยทำให้สามารถใช้งานได้อย่างเป็นส่วนตัวนะครับ ส่วนของห้องนอน Master Bedroom ก็มีขนาดใหญ่พอให้วางเตียง King Size ได้ และได้ความโปร่งโล่งจากช่องแสงขนาดใหญ่ฝั่งด้านหน้าบ้านครับ
ส่วนใครที่มีครอบครัวขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับแล้วอยากได้ทาวน์โฮมแบบ สาม ห้องนอนจอดรถได้ สอง คันครับก็จะเหมาะกับบ้านทาวน์โฮม type ใหญ่ของที่นี่ที่ชื่อว่า Prince นะครับจะเป็นทาวน์โฮมหน้ากว้าง ห้าจุดเจ็ด เมตร อยู่บนผืนที่ดินเริ่มต้น ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ตารางเมตรนะครับจัดออกมาเป็น สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำจอดรถได้ สอง คัน กับราคาเริ่มต้นที่ สามจุดหนึ่งเก้า ล้านบาทครับโดยบ้านหลังนี้นะครับจะเป็นทาวน์โฮมที่มีครัวอยู่ภายในบ้านที่เขาจะกั้นผนังกระจกเอาไว้ให้เป็นสัดส่วนเลยครับแต่บ้านตัวอย่างเนี่ยเขาทุบผนังตรงนี้ออกไปแล้วทำเป็นลักษณะของครัวเปิดนะครับที่จะทำให้บรรยากาศในบ้านเนี่ยดูโปร่งโล่งมากขึ้นครับ และเป็นบ้านที่รองรับการมีลูกสองคนได้ด้วยเพราะว่าที่ชั้นสองจะมีสามห้องนอนโดยห้องนอนลูกนะครับจะอยู่ฝั่งด้านหลังบ้านทั้งสองห้องครับและจะต้องออกมาใช้ห้องน้ำร่วมกันตรงบริเวณโถงบันไดนะครับส่วนห้องนอนใหญ่ก็จะมีห้องน้ำในตัวเลยแล้วก็มีขนาดใหญ่พอให้วางเตียง king size ได้สบายๆเลยครับ
บริเวณทางเข้าด้านหน้านะครับมีการจัด landscape ไว้ดูโดดเด่นทีเดียวครับมีทั้งไม้พุ่มไม้ดอกมีเรือตกแต่งด้วยนะครับแล้วก็เป็นเหมือนกับบ้านหลายๆหลังสีสันสดใสอยู่เรียงกันนะครับตัวซุ้มเนี่ยจะมีหลังคาคลุมไว้ให้ฝั่งขาเข้าประตูกั้นด้วยรั้วไม้กั้นกระดกซึ่งจะมีการแยกสองเลนนะครับสำหรับแขกเลนหนึ่งแล้วก็สำหรับลูกบ้านเลนหนึ่งนะครับแยกให้ทั้งฝั่งขาเข้าแล้วก็ขาออกเลยนะฮะส่วนของลูกบ้านเวลาเข้าออกนะครับใช้เป็นระบบบลูทูธระยะไกลแบบเดียวกับทางด่วน Easy Pass นะครับนอกจากนี้นะครับภายในโครงการมีการติดตั้งกล้อง ซี ซี ที วี ทั้งหมด สิบแปด จุดด้วยกันรวมไปถึงรั้วรอบโครงการส่วนใหญ่นะครับทำเป็นรั้วคอนกรีตทึบสูงประมาณ สามจุดหก เมตรครับ และเข้ามาด้านในโครงการนะครับเราจะเจอกับถนนเมนหลักของโครงการที่พวกเราสองคนยืนอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ
ครับ
ถนนเส้นนี้กว้างถึง สิบหก เมตรเลยนะฮะแต่ว่าก็จะมีการแบ่งระยะฟุตบาทสองฝั่งไว้ให้ด้วยนะฮะซึ่งระยะความกว้างเนี่ยสัญจรค่อนข้างง่ายนะเก้งและพื้นที่ที่เขาแบ่งมาก็จะทำเป็นพื้นที่สีเขียว
อืม ครับ
ก็จะมีพวกไม้พุ่ม
อืม
ไม้ดอกไม้ยืนต้น
ใช่
ระหว่างทางที่เราสัญจรเข้าไปด้านในก็จะเห็นความร่มรื่นตลอดทั้งเส้นทางเลยนะครับ
อืม ครับ
ซึ่งโครงการนี้จะเป็นโครงการที่มีทั้งบ้านเดี่ยวแล้วก็บ้านทาวน์โฮมอยู่ร่วมกันแต่ถ้าดูจากผังของโครงการจะพบว่าเขาจะมีการแยกโซนไว้ด้วยก็คือโซนของกลุ่มของบ้านทาวน์โฮมก็จะอยู่ด้วยกัน
ครับ
อย่างตรงนี้ที่เราอยู่เนี่ยก็จะเป็นปากซอยทางเข้ากลุ่มของบ้านทาวน์โฮม
ใช่
พอเราเข้าไปก็จะเจอแต่สังคมบ้านทาวน์โฮมอยู่เป็นคลัสเตอร์ซึ่งจะมีอย่างเงี้ยอยู่สองจุดด้วยกันก็คือด้านหน้าโครงการกับด้านท้ายโครงการนะครับนอกจากนั้นจะเป็นบ้านเดี่ยวทั้งหมดนะฮะ
อืม ครับ อืม ใช่ครับ
และนอกจากนี้นะครับในโซนบริเวณด้านหน้าเนี่ยทางฝั่งซ้ายมือเนี่ยจะเป็นโซนของบ้านเดี่ยวที่มีความเป็นส่วนตัวหน่อยเพราะว่าในแต่ละซอยเนี่ยจะมีเพื่อนบ้านเพียงแค่สี่หลังต่อซอยเท่านั้นนะครับหลังจากนี้ถ้าเราขับรถเข้าไปจากซุ้มด้านหน้าประมาณสักสามร้อยเมตรเราจะเจอกับพื้นที่ส่วนกลางหลักของโครงการที่อยู่ตรงกลางโครงการครับ
พื้นที่ส่วนกลางของที่นี่นะครับเขาจะตั้งอยู่บริเวณกลางๆพื้นที่ดินโครงการเลยคุณผู้ชม
ใช่ครับ
เดี๋ยวพามาดูสวนหย่อมตรงนี้ก่อนนะครับขนาดของสวนหย่อมของเขาเนี่ยเป็นสวนที่ใหญ่ประมาณเกือบเกือบสองไร่ครึ่งเลย
ใหญ่มากๆอืม
นะครับใช่แล้วก็เป็นพื้นที่สวนที่ค่อนข้างร่มรื่นด้วยมีการปลูกต้นไม้เอาไว้เยอะเลยนะครับตามที่เราเห็นแบบนี้รวมถึงมีโซนที่เป็นสนามหญ้าพวก
ครับ ครับ
landscape ต่างๆเนี่ยเขาจะพยายามเน้นให้มีเนินมีอะไรด้วยนะเพื่อให้ดูมีความเป็นธรรมชาตินะครับแล้วก็รอบๆของสวนจะเห็นว่าเขามีการกั้นเป็นรั้วเตี้ยๆไว้ด้วยอันนี้เอาไว้กันเวลาเด็กๆเขามาวิ่งเล่นตรงนี้จะได้ไม่วิ่งเลยไปบนถนนก็ได้เรื่องของความปลอดภัยด้วยนะครับทางเดินต่างๆก็ทำให้ดูคดเคี้ยวไปมาตามแนวของเนินสนามหญ้าแล้วก็พุ่มไม้ต่างๆรวมถึงมีทางเดินที่
อืม อา ใช่ ครับ อืม
เขาเล่น step ไปด้านบนด้วยซึ่งด้านบนตรงนั้นเนี่ยจะมีจุดชมวิวให้เราไปยืนชมวิวสวนในมุมสูงได้ด้วยนะครับ
ครับผม
และขยับมาอีกหน่อยทางด้านนี้พี่ปั้นใกล้ๆกับอาคารคลับเฮาส์จะมีสนามเด็กเล่นนะครับบริเวณนั้นเนี่ยก็จะมีพวกเครื่องเล่นปีนป่ายสไลเดอร์แล้วก็ทำเป็นพื้นยางกันกระแทกหรือพื้นยาง
อา ฝั่งด้านหลัง อา
อี พี ดี เอ็ม เอาไว้เวลาเด็กๆเขาหกล้มอะไรต่างๆจะได้ไม่บาดเจ็บมากนะครับ
ครับผม
ใกล้ๆกันที่บอกว่าเป็นอาคารคลับเฮาส์เนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงครับ
ไปครับ ในส่วนของโซนอาคารคลับเฮาส์นะฮะ เราจะเห็นว่าการตกแต่งของเขาเนี่ยจะคล้ายๆกับซุ้มทางเข้าด้านหน้าเนาะก็คือมีบ้านหลังหลายๆหลังเนี่ยเรียงกันไป
อืม ครับ
แล้วก็สีสันสดใสด้วย ก็คือได้บรรยากาศสแกนดิเนเวียนั่นเองนะครับ
ใช่ ครับ
โดยเวลาที่เราเดินเข้ามาเนี่ยเราจะเจอกับอาคารแรกก่อนที่เขาเขียนว่า Community Club นะซึ่งถ้าเราเข้าไปเนี่ยปัจจุบันจะเป็นห้องของ
อืม
sales office
ครับ
หรือว่าสำนักงานขายนั่นเองนะครับ แต่ว่าในอนาคตอ่ะภายในห้องเนี่ยเขาจะยกคืนให้กับลูกบ้านนะเก้ง เป็นพื้นที่ส่วนกลาง ด้านในเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นสองมุมนะฮะ ฝั่งหนึ่งอาจจะเป็นพื้นที่นั่งเล่นมีโซฟานุ่มๆอ่าให้มานั่งรับรองแขกก็ได้มานั่งอ่านหนังสือก็ได้
ครับ อืม
ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเป็นโซนโต๊ะอ่าจะมีโต๊ะกลมกับโต๊ะไซส์ใหญ่ ก็คือโซนของ co-working space นะฮะสำหรับใครเนี่ยอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศมานั่งทำงานที่พื้นที่ส่วนกลางตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วถ้าเราเดินถัดเข้าไปเนี่ยเราจะเจอกับพื้นที่ส่วนกลางที่เป็นโซน outdoor อย่างสระว่ายน้ำนั่นเองนะฮะเก้ง
ใช่
ซึ่งสระว่ายน้ำของเขาเนี่ยขนาดค่อนข้างใหญ่นะ
ใหญ่ด้วย <laughs>
กว้างประมาณ แปด เมตรนะฮะ
ครับ
แล้วก็ความยาวเนี่ยประมาณ ยี่สิบ เมตรซึ่งอันนี้เป็นไซส์เฉพาะสระผู้ใหญ่นะ
อืม อืม
ยังไม่รวมสระเด็กที่แยกเอาไว้อยู่ตรงปลายสระตรงนั้นนะฮะ
ครับ
เพราะว่าความกว้างแบบเนี้ยเวลาที่ลูกบ้านมาใช้งานเนี่ยสามารถใช้งานพร้อมๆกันหลายคนได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตัวสระเนี่ยเขาจะยกระดับสูงกว่าแนวสวนด้านข้าง
ใช่ อืม
เวลาที่ลูกบ้านมาเล่นก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับสระน้ำล้น แล้วก็ได้เห็นวิวของไม้ดอก
อืม
ต้นไม้ใหญ่ ลานสนามเด็กเล่นใกล้ๆตรงนี้ด้วยนะฮะหรือว่าถ้าใครเนี่ยที่ไม่ได้มาว่ายน้ำนะครับ
ใช่ ครับ
ข้างๆกันเนี่ยเขาจะมีชุดที่เป็นโต๊ะเนี่ยเอาไว้นั่งเล่นได้หรือว่าตอนเย็นๆตรงนี้ก็จะมีพูลเบด
อืม อ่า
เอาไว้นอนอาบแดด มีร่มบังแดดไว้ให้ส่วนหนึ่งด้วยครับ
ครับแล้วก็บริเวณนี้เราจะได้ยินเสียงน้ำไหลอยู่ตลอดเลยนะเพราะว่าตรงอาคารคลับเฮาส์ของเขาเนี่ยจะมีการสอดแทรกพวกพื้นที่สีเขียวแล้วก็มีน้ำตกตกแต่งเอาไว้ตรงนี้ด้วยเพื่อเพิ่มบรรยากาศความร่มรื่นนะครับ
อ่า ใช่ ครับผม
ตัวอาคารอย่างที่บอกว่าเขาสร้างเป็นเหมือนกลุ่มอาคารของบ้านที่อยู่รวมๆกันเนาะถ้าขยับมาตรงโซนกลางๆตรงนี้นะครับก็จะเป็นห้องน้ำนะครับมีห้องน้ำแยกชายหญิงแล้วก็มีห้องน้ำสำหรับผู้ที่ใช้วีลแชร์
อืม ครับ
ภายในห้องน้ำเนี่ยก็จะมีพวกตู้ล็อกเกอร์แล้วก็รองรับสำหรับอาบน้ำได้ด้วย
ใช่
เวลาเรามาว่ายน้ำตรงนี้เราก็เดินเข้าห้องน้ำใกล้ๆตรงนี้ได้เลยนะครับ
ครับ
แล้วจากทางเดินด้านหน้าห้องน้ำเนี่ยนะครับเขาจะเชื่อมไปกับบันไดที่ขึ้นไปที่ชั้นสองของอีกอาคารหนึ่งที่อยู่ตรงมุมด้านนี้นะครับด้านบนจะเป็นห้องฟิตเนสออกกำลังกายนะพี่ปั้น
อา ครับ
ผมขึ้นไปดูแล้วก็จะมีพวกเครื่องเล่นต่างๆวางเอาไว้ให้ลูกบ้านเนี่ยมาใช้งานพร้อมๆกันได้ประมาณสักสิบคนได้นะครับ
โอ้โฮ ใหญ่นะอืม
แล้วก็จะมีช่องแสงหลักๆเนี่ยทางฝั่งที่เป็นพวกเครื่องวิ่ง cardio อะไรต่างๆเนี่ยนะครับให้มองวิวออกมาทางสระว่ายน้ำแล้วก็สวนหย่อมตรงนี้ได้ด้วยนะครับแต่ถ้าขยับไปที่ชั้นล่างนะของอาคารตรงนี้จะมีอีกหนึ่งฟังก์ชันอันนี้สำหรับเด็กๆเลยเขาจะเป็นห้อง
ครับ อา ตรงนี้ อืม
kids room นะครับถ้าเข้าไปด้านในเนี่ยเขาก็จะมีพวกโต๊ะเก้าอี้ชุดเล็กๆนะสเกลเด็กๆนะให้เขามานั่งเล่นของเล่นร่วมกันได้แล้วก็จะมีห้องน้ำอยู่ภายในห้อง
ครับ อา ใช่
kids room แยกมาให้ต่างหากด้วยครับ สรุปภาพรวมของโครงการ Villaggio สุขสวัสดิ์ประชาอุทิศนะครับเดี๋ยวเริ่มต้นที่ทำเลของโครงการนี้นะครับผมมองว่าเหมาะกับคนที่มองหาบ้านที่อยู่ในย่านสุขสวัสดิ์ประชาอุทิศหรือพระรามสองโซนนี้เนี่ยแหละนะครับ
ครับ อืม อืม
ซึ่งถ้าคุณผู้ชมอ่ะไปหาบ้านที่ยิ่งอยู่ใกล้กับเส้นพระรามสองเท่าไหร่นะครับต้องบอกว่าราคาเนี่ยจะยิ่งสูงขึ้นนะครับ
อืม สูงมาก
อย่างถ้าหาบ้านเดี่ยวนะเข้ามาจากเส้นพระรามสองประมาณ สามถึงสี่ กิโลเมตรเนี่ยนะครับจะมีกลุ่มของบ้านเดี่ยวระดับราคาประมาณ เจ็ดแปด ล้านไปจนถึง สิบ ล้านก็ยังมีนะครับถ้าเรางบประมาณไม่ถึงตรงนั้นเนี่ยอาจจะต้องยอมขยับมานะครับ
ครับ อืม
เลยจากถนนกาญจนาภิเษกมาตรงโซนของสุขสวัสดิ์หรือว่าประชาอุทิศช่วงปลายๆหน่อยตรงนี้เนี่ยจะมีตัวเลือกของบ้านเดี่ยวระดับราคาประมาณ
ใช่
ห้า ล้านกว่าบาทรวมไปถึงทาวน์โฮมระดับราคาประมาณ
อืม
สอง ล้านกว่าบาทให้เป็นตัวเลือกอยู่นะครับซึ่งโครงการนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันนะครับตำแหน่งโครงการนี้เนี่ยเขาจะอยู่ในซอยประชาสามัคคีที่เข้ามาจากถนนประชาอุทิศมาประมาณ
อืม อืม
หนึ่งจุดสี่ กิโลเมตรนะครับ
ครับ
คือนอกจากจะเหมาะกับคนที่ใช้ชีวิตอยู่ในโซนนี้อยู่แล้วอาจจะมีบ้านเดิมแล้วขยับขยายจากครอบครัวเดิมเนี่ยก็ยังเหมาะกับคนที่ใช้ชีวิตอยู่ในโซนของพระรามสามหรือสาทรอาจจะทำงานในโซนนั้นบ่อยๆนะครับแล้วอยากหาบ้านที่เดินทางไปโซนนั้นง่ายนะครับเพราะว่าทำเลตรงนี้เนี่ยเขาจะอยู่ใกล้กับถนนกาญจนาภิเษก
อืม อา
เราสามารถใช้เส้นนี้นะครับไปออกตรงวงแหวนอุตสาหกรรมแล้วก็ข้ามไปพระรามสามสาทรได้เลยหรืออีกตัวเลือกหนึ่งคือขยับออกไปหน่อยนะครับก็จะมีทางด่วนเฉลิมมหานครให้วิ่งเข้าไปโซนสาทรได้เลยเหมือนกันนะครับ
อุตสาหกรรมใช่ อืม ครับ
ทีนี้เรื่องของความอุดมสมบูรณ์บ้างเริ่มจากใกล้โครงการสุดเลยนะครับก็คือตรงซอยประชาสามัคคีตรงนี้เนี่ยจะมีตลาดถึงสามตลาดเลยนะครับทั้งตลาดประชาสามัคคีตลาดมารวยตลาดสยามไนท์มาร์เก็ต
อืม อืม ครับ
แล้วก็มีร้านมินิมาร์ทอะไรต่างๆค่อนข้างคึกคักอยู่แล้วครับเรียกว่าเป็นความอุดมสมบูรณ์ใกล้ๆบ้านที่สามารถจะขับรถหรือขับมอเตอร์ไซค์ปั่นจักรยานออกไปจับจ่ายใช้สอยได้ง่ายๆเลยนะครับถ้าถัดออกมาบนถนนประชาอุทิศครับต่อเนื่องไปจนถึงเกือบถนนทางคู่ขนานวงแหวนรอบนอกเนี่ยนะครับสภาพถนนก็จะกว้างขึ้นมีความคึกคักอีกระดับหนึ่งเลย
อืม
มีทั้งตลาดร้านค้าแล้วก็คาเฟ่หลายแห่งเลยนะครับ รวมถึงจะมี Big C Market สำหรับซื้อของสดเข้าบ้านแบบเดินตากแอร์ได้ด้วยนะครับ
ครับ
และถ้ามองภาพรวมที่กว้างขึ้นมาอีกนิดนะครับ ทั้งโซนของถนนประชาอุทิศฝั่งใต้และฝั่งเหนือเนี่ยนะครับ จะเป็นแหล่งที่มีสถานศึกษาอยู่หลายตัวเลือกเลยนะครับ ถ้าใครมีลูกๆ ก็ถือว่าเป็นทำเลที่มีสถานศึกษาใกล้บ้านให้ช่วยประหยัดเวลาในการเดินทางไปได้เยอะเลยครับ
เสริมจากส่วนของเก้งนะครับณวันนี้ถ้าใครมาหาโครงการหมู่บ้านจัดสรรนะครับในโซนของประชาอุทิศตอนปลายหรือว่าประชาสามัคคีตรงเนี้ย
อืม อืม
คุณจะเจอโครงการจัดสรรหลายโครงการเป็นตัวเลือกเหมือนกันนะครับวันนี้มีตัวเลือกเพียบเลยนะครับ
ใช่ ครับ อืม
ซึ่งผมมองว่าจุดเด่นของโครงการเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ราคานะฮะแต่ว่าน่าจะอยู่ที่ตัวโครงการนะที่ใส่ธีมมีความเป็นเอกลักษณ์ที่ชัดเจนมากๆรวมถึงใส่พื้นที่สีเขียวมาในโครงการนะค่อนข้างร่มรื่นมากๆนะฮะ
อืม ครับ อา คือได้เรื่องของบรรยากาศเลยนะครับ
ใช่พูดถึงธีมก่อนละกันก็คือเขาอ่ะจะใส่เป็นบรรยากาศของสแกนดิเนเวียนว่าบ้านที่อยู่ในฝั่งยุโรปนั่นเองนะฮะ
อืม อืม ครับ
เราจะเห็นตั้งแต่บริเวณทางเข้าด้านหน้าเลยเนาะเก้งมีเรือตกแต่งมีบ้านเป็นหลังๆ
อืมใช่ อา
สีสันต่างๆรวมไปถึงคลับเฮาส์ที่อยู่ด้านหลังพวกเราด้วย
ครับ ใช่ครับ
ก็จะทำออกมาเป็นรูปแบบเดียวกันนะครับซึ่งตัวบ้านเนี่ยก็ยังเป็นอิงจากบ้านทางฝั่งยุโรปเช่นเดียวกันอันนี้ธีมจะสอดคล้องทั้งโครงการเลยนะครับอีกอย่างหนึ่งคือพื้นที่สีเขียว
ครับ อืม ใช่
ผมมองว่าเขาใส่มาค่อนข้างเยอะนะ
ใหญ่เลยครับ
ก็คือตั้งแต่เราขับรถเข้ามามุมมองแรกอะ
อืม
ถนนเมนโครงการเราเห็นต้นไม้ยาวตลอดเลยสามร้อยกว่าเมตรนะฮะรวมไปถึงขับเข้ามาตรงสามร้อยกว่าเมตรเจอสวนตรงเนี้ย
อา ครับ อืม อืม
สองไร่ครึ่ง
ครับ
แล้วก็เป็นสวนที่จัดออกมาได้น่าใช้งานมากๆทำเป็น contour เล่นระดับใส่ไม้พุ่มเตี้ยไม้ดอกไม้ยืนต้นสีสันต่างๆนะฮะซึ่งบรรยากาศของโครงการเนี่ยถือว่าร่มรื่นมากๆนะครับ
อืม อืม
และอีกอย่างหนึ่งของโครงการเนี่ยก็คือผมมองว่าคนที่ตามหาโครงการเนี่ยก็อาจจะให้ความเชื่อมั่นเรื่องของแบรนด์ด้วยเพราะว่า Land and House เนี่ยถือว่าเป็นบริษัทอสังหาที่ทำบ้านมาหลายสิบปีแล้วนะครับถือว่าเป็นอันดับต้นๆของประเทศก็ว่าได้นะฮะแล้วก็อย่างในละแวกเนี่ยเขาก็เคยมาทำบ้านนะ
ครับ
ก็มีโครงการอินดี้ หนึ่งถึงสาม
อา
โครงการ Villaggio ที่ซอยประชาอุทิศเก้าสิบใกล้ๆกันเนี่ย
ครับ
ปิดการขายเป็นที่เรียบร้อยทั้งหมดแล้วนะฮะ
ปิดไปแล้วอืม
ถัดมามาพูดถึงตัวบ้านกันบ้างครับบ้านในโครงการนี้เหมาะกับใครเนื่องจากวันนี้ที่เราเข้ามาเนี่ยเราพบว่ามีบ้านอยู่สองประเภทด้วยกัน
ครับ
ก็คือบ้านเดี่ยวและบ้านทาวน์โฮมผมขอพูดถึงตัวบ้านเดี่ยวแล้วกันเพราะว่าบ้านเดี่ยวของโครงการเนี่ยน่าจะเหมาะสำหรับคนที่เป็นครอบครัวที่สามารถรองรับการพาผู้สูงอายุมาอยู่อาศัยได้แล้วก็คำนึงถึงเรื่องของคุณภาพอากาศในตัวบ้านนะ
อืม ๆ
ด้วยการออกแบบของบ้านก่อนก็คือบ้านเดี่ยวทั้งสองแบบมีห้องนอนชั้นล่างทั้งคู่
ครับ
นะครับและเป็นห้องที่ไซส์สามารถพอจะวางเตียง queen size ได้
อืม
ก็พาคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายมาอยู่สองท่านได้
อืม
หรือว่าถ้าใครอ่ะมี character ที่ไม่ได้พาผู้สูงอายุมาอยู่
ครับ
ห้องนั้นก็สามารถปรับเป็นห้องทำงานส่วนตัวที่ชั้นล่างก็ได้นะครับแล้วก็เรื่องของคุณภาพอากาศในบ้านก็คือระบบ
อืม
Air Plus Square นะซึ่งระบบเนี่ยก็จะมีการดึงอากาศบริสุทธิ์ใหม่ๆเข้ามาในตัวบ้านแล้วก็จะมีการดึงอากาศเก่าๆออกด้านนอกตัวบ้านนะฮะซึ่งถ้าใครเนี่ยอยากได้คุณภาพอากาศในบ้านแล้วมีการซ่อนงานระบบใต้ฝ้าไว้ให้ทั้งหมดแล้วบ้านที่นี่ก็จะตอบโจทย์ครับ
Air Plus Square อืม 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 ส่วนทาวน์โฮมนะผมมองว่าเหมาะกับคนที่หาบ้านในงบไม่เกิน สาม ล้านนะเพราะว่าทาวน์โฮมที่นี่
ใช่
type เริ่มต้นเขาจะอยู่ที่ สองจุดห้าห้า ล้านบาท โดยบ้านทาวน์โฮมของที่นี่นะครับเขาจะมี สอง แบบ แต่ละแบบเนี่ยจะ
ครับ
character ต่างกันชัดเจนมากนะครับอย่างตัวแบบเริ่มต้นเนี่ยจะเหมาะกับครอบครัวขนาดเล็กหน่อย
อืม ไซซ์เล็กหน่อย
อาจจะอยู่กัน สอง คนสามีภรรยาหรือมีลูกแค่คนเดียวนะครับเพราะว่าจะเป็น
อืม
type ที่มีแค่ สอง ห้องนอนนะครับแต่ว่าจะเป็นห้องนอนไซส์ใหญ่ทั้งคู่ แล้วก็มีห้องน้ำอยู่ในตัวทั้งคู่เลยนะครับรวมถึงที่จอดรถก็จะเป็น
อา
หนึ่ง ที่จอดรถนะครับ
อืม
แล้วก็จะเป็นบ้านที่อาจจะไม่ได้มีครัวเป็นสัดส่วนนะอันนี้ก็คือเราสามารถบิวเป็นเหมือนเป็นครัวที่เป็น pantry อยู่ภายในบ้านได้
อืม ครัวเปิดในบ้านอืม
แต่ถ้าใครรู้สึกว่างบฉันไม่เกิน สาม ล้าน และอยากได้บ้านที่มีความเป็นสัดส่วนมากขึ้น มีครัวที่เป็นส่วนตัวมากขึ้นนะครับขยับมาเป็นทาวน์โฮม
อืม
type ใหญ่ของที่นี่นะครับเพราะว่าเขาจะมีครัวที่แบบมีกั้นพื้นที่ส่วนหนึ่งนะให้ดูเป็นสัดเป็นส่วนเลยนะครับแล้วก็จะได้ที่จอดรถที่มากขึ้นด้วยคือจอดรถได้
ใช่ อา ครับ
สอง คัน รวมถึงห้องนอนก็จะได้เพิ่มขึ้นเป็น สาม ห้องนอนครับและสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดข้อมูลเจาะลึกในโครงการแบบนี้ก็อย่าลืมกด subscribe รายการของพวกเราทาง YouTube นะครับรวมถึงฝากติดตามพวกเราในช่องทางอื่นๆกันด้วยครับ
ครับผม หรือสามารถเข้าไปดูรายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ think of living dot com นะครับ สำหรับวันนี้รายการคิดเรื่องอยู่ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ